กราบสวัสดีกับผมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาไข่ใน Super Doom Spire นะครับ ซึ่งวิธีการได้ก็คือเราต้องเก็บไข่จาก พวก เอ่อ จากพวก player ต่างทีมของเราที่ตายครับ อย่างเช่นเราฆ่า player คนหนึ่งได้อย่างเงี้ย มันก็จะ drop ไข่ ฟันครับ โอ้ ไม่ ตาย จำไม่ได้ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเก็บกี่ฟอง อ๋อ เก็บสามสิบฟองครับ เราต้องเก็บ เนี่ย ไข่ที่มัน drop จาก player สามสิบฟอง ก็คือมันต้อง ฆ่า บอม โอ้โอ้โอ้ เนี่ยครับ เมื่อกี้ไข่มัน drop ออกมา skill การ พี วี พี ต้องเก่งหน่อย โอ้โอ้เฮ้ย ไอหมอนี่เล่นเก่งมากเลย ยังไงวะกดฟันรัวๆเหรอ อ๋อ rocket jump เดี๋ยว อ๋อ ผมเข้าใจแล้วดาบในเกมนี้มันฟันแรงก็ว่าทำไมแป๊บเดียวตาย โอ้ เฮ้ย what the fuck ไอ player พวกนี้เล่นกันโคตรเก่งเลย อืม เอาเข้าไปชาตินี้จะได้คิวไหม เฮ้ย ใครครับ ใคร เก็บ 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 อืม อ๋อ ทีมเดียวกันลืม ตอนนี้เราได้ไข่สองฟองนะครับ จะลอง rocket jump ครับ ไม่ได้ มันต้องเอาใหม่ครับ โอ้ โอ้ ไม่ คุณหลอกดาว ร้อยฐาน โอ้ได้ไข่อู้ได้สองฟองนะครับเนี่ย อ่ะทีนี้ครับแล้วเก็บครบเราก็จะได้ไข่มาครับอ่ะ ครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ